จากในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมแชร์ประสบการณ์ Forex เทรดสั้นทองคำบนมือถือทำกำไรในสัปดาห์ ก็มีเพื่อนๆ inbox มาสอบถามว่ามีทุนน้อยไม่ถึง 100 เหรียญจะเริ่มเทรดและบริหารยังไงได้บ้าง อยากทำกำไรให้ได้วันละ 1,000 เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการและตอบคำถามให้ทั้งหมดเลยนะครับ โดยก่อนจะเข้าเนื้อหาเราต้องมีบัญชีเทรดกันก่อน โดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะใช้โบรก XM ที่เปิดมานานกว่า 15 ปีกราฟเสถียรมีโบนัสเงินให้เหมาะสำหรับคนเริ่มต้น โดยการลงทะเบียนง่ายๆ สามารถทำตามได้เลย หลังจากคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เข้ามาหน้าระบบ XM ติ๊ก 3 ขีดขวาบน กดเริ่มต้นเลย ก็ให้เลือกประเทศไทย กรอกอีเมลของเราและตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อย ส่วนรหัสพันธมิตรจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ ส่วนตัวผมแนะนำให้ใส่นะ เวลามีโบนัสเงินคืนหรือว่าสิทธิพิเศษต่างๆ ก็จะได้รับด้วยนั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้นะก็จะมีรหัสพันธมิตรนะ ก็จะแนะนำให้กรอกเป็น MTT 123 หลังจากนั้นกดติ๊กถูกลงทะเบียนกันได้เลย ทีนี้หลังล็อกอินมาแล้ว เราก็จะมาเปิดบัญชีจริงในการเทรดกัน ให้กดตรงบัญชีเลือกบวกกดบัญชีจริง เลือกเป็น MT5 ประเภทบัญชีเริ่มต้นแนะนำเป็น Standard ส่วน Leverage 1 ต่อ 1,000 สกุลเงิน USD และที่สำคัญรหัสพันธมิตรอย่าลืมกรอก MTT 123 เพื่อให้ได้โบนัสสิทธิพิเศษ แล้วติ๊กถูกดำเนินการต่อ แล้วตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อย หลังจากเปิดพอร์ตแล้วเราก็สามารถเติมเงินฝากเงิน ผ่านช่องทางเหล่านี้ได้เลยที่ง่ายที่สุดในตอนนี้ผมก็จะแนะนำเป็น Mobile Banking เลือกธนาคารจำนวนเงินที่ฝากแล้วติ๊กถูก สแกน QR Code ให้เรียบร้อย แค่นี้ก็เป็นการเติมเงินเข้าพอร์ตได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาหน้าจัดการเลือกข้อมูลบัญชี หน้านี้ก็จะแสดงข้อมูลเซิร์ฟเวอร์หมายเลขเทรดที่เราจะนำไปล็อกอินบนแอป MT5 นั่นเอง ก็สามารถโหลดผ่าน App Store Play Store หลังจากนั้นเลือกเซิร์ฟเวอร์เชื่อมกับ XM แล้วกรอกลงชื่อเข้าใช้ หมายเลข ID เทรดแล้วรหัสผ่านที่ตั้งมา แค่นี้ก็เป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อย สามารถเริ่มต้นเทรดได้แล้วนั่นเองสำหรับแนวทางเทคนิคที่ผมใช้จะเป็นการเทรดตามเทรนระยะสั้นๆ โดยการตั้งค่ากราฟเข้ามาเลือก Zigzag แล้วเซตค่าตามนี้เลย 5 5 3 แล้วรูปแบบสีเลือกตามสีที่ชอบได้เลย หลังจากนั้นกดบันทึกขวาบน แค่นี้ก็เป็นการเซต indicator ที่จะใช้เทรดในคลิปนี้แล้วนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปเริ่มเทรดนะครับ เรามาดูแผนในวันนี้กันก่อนนะ ก็ต้นทุนนะครับมีประมาณ 54 เหรียญจากกำไรที่เหลือทิ้งเอาไว้นะฮะ แล้วก็ stop loss นะ ถ้าเรามีทุนน้อยแล้วหวังกำไรเยอะเราก็ต้องยอมแลกนะฮะ ก็คือจะ SL 27-30 เหรียญหรือประมาณ 50% ของพอร์ตเลย อันนี้คือความเสี่ยงที่ผมรับได้ในครั้งนี้ เราต้องเข้าใจกฎอย่างหนึ่งว่าถ้าอยากได้เยอะก็ต้องยอมเสียเยอะเช่นกันนะครับ ส่วน Take Profit TP คาดหวังประมาณเกิน 50% เช่นกันนะครับ ก็ 35-40 เหรียญนะ ราวๆ 1,000 กว่าบาทนะสำหรับในวันนี้เรามาดูออเดอร์จริงในการเทรดกันนะครับก็ตอนนี้ในกลุ่ม Telegram นะมีสัญญาณนะฮะเกิด BOS ในกรอบเวลา M5 นะครับสินทรัพย์ก็เป็นทองคำนั่นเองผมก็เปิดกราฟมาอย่างแรกเลยก็ใช้เส้นแนวนอนนะครับเข้ามาตีแนวเอาไว้ก่อนเลยก็มีการเกิด BOS ชนะแนว swing zigzag ก่อนหน้าขึ้นมาได้จริงๆโดยการ BOS หรือว่า CHoCH เนี่ยเป็นคำเรียกของทฤษฎีแนวคิด Smart Money Concept SMC เป็นการบ่งบอกกราฟราคาว่ามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหรือมีการเกิดแนวโน้มใหม่นั่นเองนะครับผมก็จะนำมาประยุกต์ใช้เพื่อให้ง่ายที่สุดแต่ถ้าไม่เข้าใจ2คำนี้ BOS หรือว่า CHoCH เอาแบบง่ายๆก็คือกราฟสามารถชนะแนว swing zigzag ล่าสุดก่อนหน้าได้นั่นเองแล้วตอนนี้เพื่อนๆสังเกตดูนะมีการปิดเป็นแท่งเขียวเต็มแท่งหรือว่าเป็นรูปแบบ bullish candle แบบนี้ผมจะมองเป็นการ confirm หน้าเทรดก็จะเน้นหาจังหวะเทรดขาขึ้นตามเทรนนั่นเองนะครับแล้วย่อมาดู M1 เพื่อหาโซน Key Level ผมก็จะใช้ Fibo Retracement เข้ามาช่วยถ้าเป็นรูปแบบขาขึ้นก็จะตีจากจุด low ไปหาจุด high ของ Swing Zigzag ล่าสุดแบบนี้ก็จะได้โซนรอคอย Key Level แล้วนะฮะถ้าใครมองหา Fibo Retracement แล้วตั้งค่าไม่เป็นให้ดูตามรูปได้เลยนะครับทีนี้ผมก็ทำการวางในส่วนของ Buy Limit นะเอาไว้ในส่วนของโซนแรกก่อนเลย 38.2 ก็ใช้หลอด 0.02 นะครับสำหรับในส่วนของโซนแรกแล้วก็หลังจากนั้นผมก็วางเพิ่มเติมนะโซนที่2นะครับเลเวล50นะวาง 0.02 เช่นกันนะครับแล้วก็วางโซนสุดท้ายเพิ่มเติมนะก็คือ 61.8 ก็จะวาง buy limit เอาไว้ 0.04 นะฮะแล้วก็จะตั้งในส่วนของ SL นะตั้งเอาไว้ 300 จุดด้วยกันนะครับก็จัดการความเสี่ยงนะครับทั้ง3ออเดอร์เลยนะไว้ 300 จุดนะครับเพื่อนๆยังไม่ต้องงงนะครับปกติผมจะวางในส่วนของ SL เอาไว้ตรง swing low ด้านล่างถูกไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยวางในส่วนของ Fix Point 300 จุดต่อ1ออเดอร์มันก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้ตามงบแล้วก็ต้นทุนและเปอร์เซ็นต์ที่ยอมรับในวันนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังเนาะว่าทำไมต้อง 300 จุดต่อ1ออเดอร์โดยการคำนวณหลอตที่ผมใช้ง่ายๆเลยก็จะใช้เปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงที่รับได้ก่อนของผมก็จะใช้ลบ 50% ของพอร์ตเลยโดยกลยุทธ์นี้เนี่ยเราก็จะวาง3โซนก็จะคำนวณ 0.02 บวก 0.02 บวก 0.04 เท่ากับ 0.08 หลอตโดย SL ผมก็จะใช้ Fix Point เลยนะก็จะเป็นการกำหนดจุดนะครับก็จะยอมแพ้ที่ออเดอร์ละ 300 จุดนั่นเองเราก็จะขาดทุนรวมกันจริงๆประมาณ 24 เหรียญซึ่งตัวเลข 300 เนี่ยซึ่งผมคำนวณแล้วมันใกล้เคียงกับจุดยอมแพ้หรือว่าลบ 50% ของพอร์ตได้นะครับก็อยู่ประมาณ 24 เหรียญนะฮะถ้าเกิดว่า 400 จุดหรือว่า 500 จุดเนี่ยมันก็เกินนะฮะผมก็เลยใช้ในส่วนของ 300 จุดนะสำหรับในส่วนของ setup หน้าเทรดนี้โดยถ้าคำนวณแบบนี้ออกมาแล้วนะครับมันก็ยังเหลือเศษอยู่ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า เพื่อนๆจะใช้วิธี fix point เนี่ยควรเผื่อระยะหรือว่าเผื่อในส่วนของการลากไว้ด้วยนะครับอย่าใช้จำนวนเต็มเลยนะถ้าเกิดว่ารับความเสี่ยงได้27เหรียญเราจะใช้27เลยไม่ได้นะต้องเผื่อไว้ประมาณ 3-5 เหรียญด้วยกันกันเวลากราฟกระชากแรงๆหรือว่าลาก SL ลงมานั่นเองนะครับแค่นี้ก็จะได้จุด stop loss เรียบร้อยแล้วนั่นเองสำหรับในส่วนของต้นทุนที่ใช้แล้วก็ความเสี่ยงที่ยอมรับได้
1 hour later.
โอเคนะครับหลังจากที่ผม setup แล้วก็วาง SL เรียบร้อยแล้วผมก็ไม่ได้เฝ้าจอเนาะก็ปล่อยให้กราฟวิ่งไปเลยแล้วก็ยังไม่ได้ตั้ง TP ด้วยทีนี้เปิดกราฟมาอีกทีโอ้โหอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะครับมีการลงมารับออเดอร์ทั้ง3โซนเลยแล้วก็มีการกระชากพุ่งตัวขึ้นไปเลยนะครับถึงบริเวณจุด high เดิมด้านบนเลยซึ่งจังหวะนี้เนี่ยผมไม่คิดอะไรเยอะเลยนะฮะตอนนี้บวกมาประมาณ30กว่าเหรียญแล้วนะครับผมก็เข้ามาที่คำสั่งนะครับแล้วก็กดไปที่สถานะแล้วก็ปิดกำไรเลยนั่นเองนะครับก็ setup นี้ถือว่าเป็นไปตามแผนนะครับตรงตามเงื่อนไขการเทรดขาขึ้นตามเทรนเลยนั่นเองนะฮะจริงๆถ้าเพื่อนๆไม่กลัวฟ้าหรือว่ามีความอดทนนะก็สามารถ run trend ได้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมมีงบจำกัดเนาะแล้วก็คาดหวังกำไรที่อยู่ในเกณฑ์พอรับได้นะครับไม่ได้เยอะเป็น10เท่าหรือว่า100เท่านะดังนั้นเนี่ยผมก็พยายามเก็บสวิงสั้นๆนะฮะอันไหนมีกำไรก่อนเราก็เก็บอันนั้นก่อนแล้วก็เน้นเทรดทำรอบเอานะครับเพื่อให้สามารถทำกำไรได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกนั่นเองเอาละจังหวะนี้นะเปิดกราฟมานะดูด้วยตาเปล่านะครับตอนนี้เหมือนกับว่าแท่งนี้สามารถชนะในส่วนของสวิงก่อนหน้านี้ได้นะผมก็ตีแนวเอาไว้ก่อนนะครับหรือว่ามีการเกิด BOS นั่นเองนะถ้ามองด้วยตาเปล่านะฮะแล้วทีนี้ผมไปดูในส่วนของกลุ่มนะก็มีการแจ้งเตือนมาด้วยนะครับเกิดการ BOS หรือว่า break of structure ในส่วนของ time frame 5 นาทีสินทรัพย์ก็เป็นทองคำนั่นเองนะครับก็ตรงตามที่เราดูเลยดังนั้นเนี่ยผมก็มั่นใจแล้วเนาะว่ามีโอกาสที่มันจะขึ้นนะครับทีนี้ผมก็ย่อมาดูที่ time frame M1 นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเราก็จะเห็นในส่วนของรายละเอียดภาพแท่งเทียนที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างในจังหวะนี้เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างชัดเจนเลยนะมีการชนะในส่วนของสวิงเรียบร้อยแล้วผมก็จะใช้ Fibo เหมือนเดิมเลยนะถ้าเป็นขาขึ้นก็จะตีจากจุด low ไปหาจุด high ของ swing zigzag ล่าสุดนะก็จะได้ในส่วนของโซน key level ลักษณะนี้แล้วนั่นเองแล้วทีนี้เหมือนกับว่ากราฟลงมาต่ำกว่าเลเวล 38.2 เรียบร้อยแล้วผมก็ไม่รอช้านะทำการกด buy ขึ้นไปก่อน 0.02 ตรงโซนตรงนี้เลยแล้วก็มีการย่อลงมาอีกนิดนึงผมก็ทำการกดย้ำไปอีก1ไม้โอ้โหไม้ที่2เนี่ยจังหวะที่กดก็มีการปรับตัวขึ้นนะฮะทำให้ได้จุดที่สูงกว่าจุดแรกด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะอยู่ในส่วนของระหว่างโซน 38.2 แล้วก็ 50 อยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ผมวางในส่วนของ buy limit เอาไว้ในส่วนของโซนสุดท้าย 11.8 0.04 นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นในตอนนี้เลย หลังจากนั้นผมก็นั่งรอดูนะกราฟก็ไม่วิ่งไปไหนสักทีนะครับยึกยักยึกยักอยู่ตรงในส่วนของโซนออเดอร์ของเราตรงนี้นะฮะสักพักหนึ่งแล้ว ทีนี้ผมก็จะทำการตั้งในส่วนของ TP เอาไว้ก่อนเลยนะครับก็จะตั้งไว้ตรง 11.8 แล้วก็ SL รอบนี้นะครับผมก็ manage ลดความเสี่ยงลงนะครับเหลือประมาณ 200 จุดนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็ทำกำไรมาได้พอสมควรแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้อยู่ในโซนได้เปรียบอยู่นะครับกราฟค่อนข้างอยู่ห่างนะผมก็วางไว้ตรง 200 จุดนะครับทุกๆออเดอร์เลยนะฮะก็จะได้โซน TP แล้วก็ SL อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนนี้เลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในส่วนของ Fix Point หรือว่า SL เนี่ยเราสามารถ adapt แล้วก็แก้ไขหน้างานจริงๆได้นะครับอย่างของผมเนี่ยที่ลดมา 200 เนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ในส่วนของช็อตแรกเนี่ยผมได้กำไรมาค่อนข้างพอใจแล้วนะครับช็อตนี้หรือว่าในจังหวะนี้เนี่ยผมก็ไม่อยากจะเสียเยอะนะผมก็ทำการ manage ในส่วนของจุดนะให้มันลบไปอีก 100 จุดให้เหลือ 200 จุดนะครับมันก็จะลดความเสียหายได้ในกรณีที่กราฟลงมาโดน SL นะครับอย่างน้อยๆก็ยังได้กำไรจากในส่วนของช็อตเทรดจังหวะแรกอยู่นั่นเองนะครับก็สามารถเรียนรู้แล้วก็ดูของผมเป็นวิทยาทานก่อนก็ได้นะครับเวลาเพื่อนๆเจอสถานการณ์จริงแบบนี้ก็จะได้แก้ไขแล้วก็จัดการให้อยู่ในความเสี่ยงที่เรารับได้นั่นเองเรามาดูตรงที่หน้าจอตอนนี้นะครับกราฟก็มีการเกิดในส่วนของแท่งเขียวนะมีการเกิด gap กระโดดขึ้นไปแล้วก็มีการพุ่งขึ้นไปอยู่ ยังไงใกล้แล้วใกล้จะถึงในส่วนของ TP ของเราแล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับถึง TP อย่างสวยงามทั้ง2ออเดอร์เลยนะฮะถึงปุ๊บเนี่ยมีการกระชากขึ้นปั๊บเลยนะฮะก็เป็นแบบนี้แหละนะครับทองคำช่วงนี้ค่อนข้างปั่นป่วนนะวิ่งสุดแล้วก็ลงก็สุดเหมือนกันนะครับซึ่งในส่วนของเส้นที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ buy limit เอาไว้ตรง 0.04 ตรงนี้ก็คือกราฟไม่สามารถลงมารับออเดอร์ได้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะฮะว่าทำไมมันไม่ TP นะครับมันยังไม่ได้ออเดอร์นั่นเองนะครับในส่วนของ 0.04 ก็สามารถปิดได้แค่ 2 โซนนะครับที่กราฟลงมารับก็ถึง TP บวกมาประมาณ 8 เหรียญกว่าๆนะผลกำไรรวมนะครับก็ถือว่าเกินเป้าหมายของวันนี้มานิดหน่อยนะฮะแต่ก็เป็นในส่วนของกำไรที่ได้มาจากการเทรดตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนใหม่ที่มาดูคลิปนี้แล้วอยากจะเทรดทำตามเลยนะผมแนะนำให้ไปศึกษาในส่วนของคลิปก่อนหน้านี้ให้เข้าใจก่อนนะครับซึ่งผมก็ได้ทำเอาไว้ให้นะครับแบบ step by step เลยนะให้เพื่อนๆดูแล้วก็พยายามทำความเข้าใจให้ได้มากที่สุดนะครับอย่าเพิ่งเทรดแล้วก็ทำตามในคลิปนี้เพราะว่าเพื่อนๆยังไม่มีประสบการณ์เลยนะครับดังนั้นเนี่ยพยายามเรียนรู้ก่อน backtest เก็บสถิติเราอาจจะใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยยังไงเพื่อนๆต้องอาศัยประสบการณ์ยิ่งเราเรียนรู้เยอะเราก็จะได้เปรียบนะครับ โอเคนะครับสำหรับในวันนี้ก็สามารถปิดบวกทำกำไร 43 เหรียญหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยณปัจจุบันนี้นะก็ประมาณ 1,400 กว่าบาท และถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาอยู่หน้าจอแต่อยากเทรดแนวทางในคลิปนี้จริงๆผมก็มีในส่วนของกลุ่ม Signal Alert แจ้งเตือนในการหาจุด BOS แล้วก็ CHoCH ตอนที่กราฟสามารถชนะสวิงก่อนหน้าได้โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเฝ้าจอรอเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถสแกน QR Code ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยสุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมก็ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะฮะและที่สำคัญเลยถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีใหม่อย่าลืมนะใส่รหัส partner MTT 123ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะก็สามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมก็จะอ่านแล้วก็จะตอบกลับทุกคอมเมนต์เลย